สวัสดีครับ พบกับเชฟขวดอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้วัตถุดิบมาเป็นปูม้าสดๆเลยครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับ ไซส์5ตัวโลครับ ไปตกมาจากคลองหลังบ้านครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะทำเมนูอะไรดีนะครับ คิดว่าจะทำ2อย่างนะครับ คือส้มตำปูปลาร้ากับยำปูม้าครับ เดี๋ยวเราทำการดองน้ำปลาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อดองน้ำปลาเสร็จแล้วจะให้ดูครับ วัตถุดิบของเราก็ได้ทำการล้างทำความสะอาดและแช่น้ำปลาเป็นการที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอหาเครื่องยำต่อไปนะครับเราจะจัดมารวมกันให้ดูนะครับ รอสักครู่ครับ เอาไปแช่เย็นไว้ก่อนครับ ให้ดูดน้ำปลาเข้าไปก่อนครับ มาถึงขั้นตอนการยำแล้วนะครับ น้ำยำผมเตรียมไว้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าจะทำให้ดูมันก็ลำบากครับ ถ่ายมือดึงทำมือครับ ผมวันนี้ใช้น้ำยำสูตรน้ำปลาร้าครับ ใช้น้ำปลาร้าใช้พริกป่นใช้น้ำมะนาวครับ ผสมกันแล้วชิมรสชาติเอาครับ แต่ผมชิมดูแล้วกลมกล่อม แล้วก็จะเริ่มยำแล้วครับ นี่ปูที่เราแช่น้ำปลาไว้นะครับ เทใส่ลงไปในน้ำยำนะครับ แล้วก็ทำการคนให้เข้ากันครับ คนนิดหน่อยแล้วก็ทำการใส่ผักที่เตรียมมาเลยครับยำก็อย่างนี้ง่ายๆแค่นี้นะครับ ครับ แล้วก็คนให้เขาโอ้โหกลิ่นหอมมากเลยครับตอนนี้ ให้เข้ากันแล้วตักใส่จานก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ โอ้โหหอมมากเลยครับสามบ้านแปดบ้านเลยครับ จัดใส่จานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยำปูม้าสดๆน่ากินมากครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับเชฟขวดหัวครัวครับ มาพบกับเมนูที่2นะครับส้มตำปูปลาร้านะครับ เครื่องส้มตำผมก็ได้ตำแล้วชิมไว้แล้วนะครับ เพราะว่าจะตำมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งมันก็ลำบากครับ อีกคนเพิ่งหัดทำมันนะครับ นี่ผมชิมน้ำไปแล้วก็จะใส่นี่ครับมะละกอกับปูที่เตรียมไว้นะครับ ใส่เข้าไปเทไปก่อนครับ มือเดียวครับ ครับแต่ผมยังไม่รู้เลยว่าจะตำยังไงนะครับโอ้โหเป็นนั้นว่าเดี๋ยวตำเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูดีกว่าครับ มันลำบากครับ เมื่อตำเสร็จแล้วตักใส่จานก็จะประมาณนี้นะครับ สีสันน่ารับประทานครับ หอมชวนกินเลยครับ
โอ้ลงมาข้างล่างดีแล้ว